ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำโปรแกรมสำหรับทำ Data Visualization ที่มีชื่อว่า Google Data Studio ครับ Google Data Studio คืออะไร Google Data Studio ก็คือเครื่องมือของทาง Google ครับ ที่เอาไว้ใช้สำหรับทำ Data Visualization ซึ่งมันเป็นการสร้าง report จากข้อมูลตัวเลขที่อ่านยากครับทำออกมาเป็นรูปภาพหรือกราฟ ให้เราเข้าใจง่ายครับ ซึ่งในตัว Google Data Studio เนี่ย จะมีเครื่องมือที่ช่วยให้เราสร้าง report ออกมา มากมายครับ เราสามารถลากและวาง ลากและวาง แล้วก็สามารถออกแบบหน้าตา report ได้เองด้วยครับ รวมไปถึงมันมีความสามารถในการดึงข้อมูลจาก Google AdWords YouTube Google Sheets BigQuery Google Analytics แล้วก็ฐานข้อมูลอย่าง SQL ด้วยครับ ซึ่งมันเป็นข้อดีของ Google Data Studio ครับ มันสามารถเชื่อมต่อกับ Data ต่างๆ ได้ง่ายดายครับ ทำให้เราสามารถสร้าง report สวยๆ ได้ทันที หลังจากที่เรากดเพียงแค่ไม่กี่คลิก ก็เชื่อมต่อกับ Data Source ต่างๆ ได้แล้วครับ ส่วน เรื่องการ Share ก็เราก็สามารถ Share ออกไปให้ผู้อื่นสามารถเข้ามาดูข้อมูลผ่านหน้าเว็บได้เลยครับ ไม่ต้องทำการแคปภาพมาทำสไลด์ให้เสียเวลาครับ หลักการทำงานของตัว Google Data Studio จะมีอยู่ 3 สเต็ปครับ นั่นก็คือ Connect Visualize แล้วก็ Share ครับ ในสเต็ปแรกก็คือ Connect เป็นการเชื่อมต่อระหว่างGoogle Data Studio กับแหล่งข้อมูลครับ เพื่อมาทำ Visualize หรือในเป็นขั้นตอนต่อไปครับ ก็ Visualize หรือการทำให้เห็นภาพครับ ก็เป็นการออกแบบ report ของเราครับ อย่างเช่นแบบว่าเลือกกราฟ เลือกแผนที่อะไรต่างๆนำมาออกแบบครับ ซึ่งก็ในส่วนนี้ก็เดี๋ยวจะแสดงให้ดูในขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วก็สเต็ปที่ 3 ครับ Share การแชร์ report ให้กับลูกค้าหรือคนที่ทำงานด้วยกันเนี่ย เราก็สามารถ Share ได้เหมือนกับพวก เอกสาร Google ต่างๆ ได้เลยครับ แค่กด Share แล้วก็กรอกอีเมล คนที่รับการ Share ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูล report ได้ทันทีครับ แล้วก็ยังสามารถกำหนดสิทธิ์ให้อ่านหรือแก้ไขได้ด้วย ซึ่งในส่วนนี้มันก็จะเพิ่มความสามารถในการทำงานเป็นทีมได้ดีครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกของ Google Data Studio นะครับ เมื่อเราเข้ามามันก็จะมีเทมเพลตต่างๆของ Google Data Studio ในส่วนนี้เราก็เลือกใช้ได้เลยครับ ส่วนในการ Connect กับฐานข้อมูล ก็ให้เรามาที่สร้างตรงนี้ครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วก็จะมีฐานข้อมูลต่างๆ ให้เราทำการเชื่อมต่อครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้ผมจะ ยกตัวอย่างจาก Google Analytics นะครับ ซึ่ง Google Analytics เนี่ยจะมีตัว Demo Account ให้เราไป ลองใช้แล้วก็ทำ Data Visualization ออกมาครับ แค่คลิกไม่กี่คลิกอันนี้ครับก็ เชื่อมต่อกับข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ส่วนข้อมูลต่างๆ คอลัมน์ต่างๆ ก็อยู่ทางด้านขวามือ ซึ่งเราก็ สามารถ ลากมาวางได้เลยครับ อันนี้น่าจะไม่มี เนี่ยครับเราก็สามารถลากข้อมูลมาเพิ่มในกราฟของเราหรือแผนภูมิของเราได้เลย นอกจากนั้นถ้าเราจะเปลี่ยนมีข้อมูลอยู่แล้วเราต้องการที่จะเปลี่ยนแผนภูมิเป็นแผนภูมิอื่นๆ ก็สามารถเปลี่ยนได้จากมุมตรงนี้เลยครับ ก็จะมีแผนภูมิต่างๆ ให้เราเลือกมากมาย แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาครับ เป็น ฟีเจอร์ที่น่าสนใจของ Data Studio ครับ มันก็คือ แผนที่หรือGeograph ครับ ซึ่งมันจะเชื่อมต่อกับ Google Map ครับ ซึ่งในส่วนนี้เราก็จำเป็นต้องมีข้อมูลที่เกี่ยวกับแผนที่ทางภูมิศาสตร์เราถึงจะใช้งานได้ครับ มันก็จะทำให้เรามองเห็นภาพได้ดียิ่งขึ้นครับ แล้วก็ในส่วนต่อมาครับ อย่างเช่นการ Share report เราก็สามารถกด Share แล้วก็ใส่ที่อยู่อีเมล ที่เราต้องการคนที่เราต้องการจะ Share ได้เลยครับ แล้วก็สามารถจัดการการเข้าถึงได้ด้วยครับ และนอกจากนั้นแล้วเรายัง สามารถทำการดาวน์โหลดออกมาเป็น PDF ได้ด้วยครับ แล้วก็อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจก็คือ Version History หรือดูประวัติเวอร์ชันครับ มันจะแสดงประวัติ ของการทำงานทั้งหมดตั้งแต่ที่เรากดสร้างรายงานขึ้นมาครับ อันนี้เป็นตอนที่เรากดสร้างขึ้นมา และเมื่อกี้เป็นอันที่ เพิ่มแผนภูมิ2อันนี้เข้ามา ก็ในการใช้งานเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ครับ ก็หลังจากที่แสดงการใช้งานในการเริ่มต้นไปแล้ว หลายคนก็คงจะพอเข้าใจแล้วว่าตัว Data Studio เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่จริงๆแล้วโปรแกรมสำหรับทำ Visualization เนี่ยมันก็มีให้ เลือกอยู่เยอะแยะอย่างเช่น Power BI หรือ Tableau อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า ทำไมผมถึงมาแนะนำตัวนี้ ก็สาเหตุหลักๆเลยก็คือ Google Data Studio เนี่ยเป็นโปรแกรมฟรีครับ ไม่เสียค่าใช้จ่าย แล้วก็รองรับฐานข้อมูลหลายรูปแบบแบบที่ แสดงให้ดูไปเมื่อตะกี้นี้ครับ แล้วก็เราสามารถสร้างการนำเสนอได้หลากหลายรูปแบบครับ แค่ลากวาง ง่ายต่อการใช้งานครับ และเราสามารถ Share ให้คนอื่นได้อย่างรวดเร็วด้วยครับ อีกทั้งยังรองรับทุกอุปกรณ์ ทั้งบนเดสก์ท็อปและ mobile ครับ แล้วก็ข้อมูลบน report ของเราเนี่ยจะถูกอัปเดตอยู่เสมอครับ ซึ่งมันเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ถ้าฐานข้อมูลของเรามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ข้อมูลบน Data Studio ก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยครับ แล้วก็ที่กล่าวมาเมื่อกี้ก็คือสาเหตุหลักๆของ ทำไมเราถึงต้องใช้ตัว Google Data Studio ครับ แล้วก็ ถ้าหากใครต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม หรือศึกษาบทเรียนต่างๆเกี่ยวกับ Google Data Studio เนี่ย ก็สามารถเข้าไปศึกษาได้ที่เว็บไซต์ mindphp.com ครับ ก็วันนี้ก็ขอจบการแนะนำการใช้งาน Google Data Studio ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ